สวัสดีค่ะวันนี้ป้าพามาเฮ็ดอันนี้อีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะเอาสูตรต้มมะขามเปียก เคี่ยวน้ำมะขามเปียกไปเซ็ตส้มตำนะคะพี่น้องนะคะเอาผู้ใดอยากรู้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาก็คือต้มไม่ยากหรอกค่ะพี่น้องนะคะคงจะไม่ยากเย็นนะคะอันนี้สูตรก็คือสูตรของป้าส้มนะคะเพราะว่าต้มเคี่ยวน้ำมะขามเปียกนะคะพี่น้องเราเก็บไว้เป็นปีเลยนะคะให้มันเย็นแล้วก็บรรจุขวดนะพี่น้องนะคะต้มขายก็ได้ค่ะพี่น้องถ้ามีเยอะก็จะต้มขายค่ะ <laughs> นะคะต้องหาซื้อขวดก่อนพี่น้อง นะสูตรผสมก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะพี่น้องก็คือต้มน้ำให้เดือดนะคะน้ำประมาณสักประมาณครึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็จากนั้นก็น้ำส้มสายชูนะพี่น้องน้ำส้มสายชูใส่เข้าไปมันจะออกเปรี้ยวหวานนะคะแล้วก็คือมะขามเปียกนะคะมะขามเปียกแบบไร้เม็ดนะคะพี่น้องมันจะแพงหน่อยนะคะห่อหนึ่งประมาณ3ยูโรนะ3ยูโรกว่านะคะพี่น้องนะคะประมาณ10ห่อเลยค่ะพี่น้องนะคะคือให้มันเหนียวมันให้มันข้นเลยนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าบางคนสูตรเนี่ยเขาจะไปใส่แป้งนะคะให้มันเหนียวคนที่เขาทำขายนะคะพี่น้องเพราะว่าแล้วแต่เขานะคะเราไม่ต้องทำเราคือเราจะ เคี่ยวให้มันแห้งๆนิดนึงนะคะพี่น้องมันข้นๆเพราะว่าเปลือกเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้นะคะเพราะว่าใส่ส้มตำได้นะเราจะใช้เอามากองก็ได้ค่ะนะคะเพราะว่าเปลือกมันคือไร้เม็ดนะคะพี่น้องเพราะว่ามันไร้เม็ดอันนี้เราซื้ออย่างดีไม่มีเม็ดนะคะ นะ3ยูโรกว่านะคะพี่น้องนะถึงบอกว่านี่แหละค่ะประมาณ10ห่อนะคะแล้วก็เติมเกลือนะคะพี่น้องเกลือสักหน่อยนึงแล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะพี่น้องสูตรมันจะออกมานะคะเปรี้ยวหวานนะคะพี่น้องเค็มนิดนึงไม่ต้องเค็มมากเพราะว่าเราใส่เกลือพอสมควรเพราะว่าให้มันตัดกันกับพี่น้องนะคะนี่แหละสูตรในการที่ถนอมอาหารนะคะพี่น้องนะคะ เคี่ยวน้ำมะขามเอาไว้ทานเองต่างประเทศนะคะพี่น้องต่างเมืองนอกเห็นบ่ ตุนเอาไว้ให้มันเปื่อยๆนะพี่น้องให้มันนั่นเลยไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่านี่น้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวก็ต้องผ่อนนะคะพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะเอาป้าก็อยู่ว่างๆนะคะพี่น้องทำอะไรก็ทำไปงั้นแหละค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละเพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันก็ยังว่าหลับนี้ยังก็ต้องทำกินเองเมิดนะคะพี่น้องเอาป้าก็สิกำลังสิกินเขาค่ะนะคะเย็บเสือเรียบร้อยแล้วป้าก็เลยเฮ็ดอันนี้อยู่นะคะนี่แหละค่ะนะคะสูตรปัดนัดเราก็ตุนไฟอ่อนลงค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าให้มันจะได้แบบ ได้ ปฏิกิริยานะคะให้มันนุ่มแล้วมันให้มันเปื่อยออกเต็มที่เลยไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะว่าเราก็ ตุนไปเรื่อยๆนะคะครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก็ได้ค่ะนะคะถ้ามันจะแห้งนะพี่น้องเราก็จะได้กองเสร็จแล้วปั๊บเราก็บีบให้มันออกหมดเลยนะคะพี่น้องจากนั้นถ้ารอให้มันเย็นแล้วก็บรรจุขวดนะคะพี่น้องเข้าตู้เย็นนะคะสูตรนี้ทำขายได้นะคะป้าไม่หวงเลยทำเนี่ยป้าทำทันมันก็คือสะดวกเหมือนปลาร้าแหละค่ะ นะคะปลาร้าป้าทำเองหมดค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวป้าให้ดูนะคะพี่น้องเพราะว่าป้าไม่ได้บรรจุขวดนะคะพี่น้องนะคะอึ๊บนี่นะคะ เพราะว่าป้าใส่สติกเกอร์นะคะพี่น้องนี่ค่ะปลาร้าทำเองค่ะพี่น้องนะคะทำกินทุกปีค่ะพี่น้องนะคะสูตรปลาเค็มอันนี้อร่อยค่ะสำหรับใส่ออมนะส้มทอกโชว์ด้วยค่ะพี่น้องนะคะสติกเกอร์ป้าบริปิดเพราะว่านี่ป้าใช้เองนะคะตอนที่ป้าไปขายป้าก็คือ ใส่ขวดแล้วก็ใส่สติกเกอร์นะคะพี่น้องติด ยี่ห้อติดเอียงเข้าไปนะคะเพราะว่าป้าจะทำสูตรของป้าป้าจะใส่ นะคะใส่เกยนะคะกะปิเกยนะคะพี่น้องแบบซื้อมาจากทาง เมืองไทยนะคะ ประมาณ2กิโลกว่าป้าใส่นะคะพวกกะปิเกยป้าใส่นะคะพี่น้องก็คือปรุงเครื่องแล้วมันจะไม่คาวป้าจะใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้แล้วก็ต้มใบมะกรูดใส่ให้มันเปื่อยแล้วก็ปูค่ะปูทะเลนะคะพี่น้องปูทะเลประมาณสัก2กิโลกว่านะ3กิโลตำละเอียดนะคะพี่น้องแล้วก็เติมนะคะน้ำปลานะคะพี่น้องแล้วก็ ชูรสนะคะพี่น้องเราคือเปรี้ยวหวานนะคะพี่น้องไม่ใช่เปรี้ยวหวานค่ะพี่น้อง เค็มนะคะเค็มหวานนิดนึงนะคะไม่ว่าเราใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะพี่น้องเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่ามันจะตัดรสกันนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะคือมันจะเวลาราดข้าวนะคะเราร้อนกินจะอร่อยนะคะปลาร้าของป้าแล้วก็กองนะคะป้าก็จะตุ๋นนะคะตุ๋นนานๆนานๆพี่น้องหม้อใหญ่ๆเลยประมาณ45ลิตรนะคะเพราะว่าปีนี้ป้าก็เพิ่งจะหมักปลาร้านะคะเดี๋ยวป้าต้องหาซื้อขวดใส่ดีป้าเลยประมาณ4ลิตรทำเพื่อลูกแล้วก็ขายไปด้วยนะคะงวดที่แล้วก็เหลือไม่กี่กระปุกเพราะว่าเราก็ต้องเอาไว้ประหยัดไว้กินนะคะพี่น้องเพราะว่าทั้งปีเพราะว่าปลาร้าซื้อเขาแพงค่ะขวดละ10ยูโรนะคะ8ยูโร10ยูโรนะคะพี่น้องเพราะว่าบางทีเราก็ยังว่าแหละเราต้องมั่นใจตัวเองทำนะคะพี่น้อง ไร้สารเจือปนนะคะอย่างที่เราทำเองเห็นปะ ทำสดๆเลยพี่น้องนะคะ เนี่ยสูตรป้านะคะพี่น้องอย่างปลาร้าป้าอธิบายไปแล้วนะคะคนใดสนใจก็ ทักมาได้เลยของป้าส้มด้วยค่ะพี่น้องนะคะ เราบ่ต้องเฮ็ดแบบใส่หัวเชื้อหัวหยังเขาใส่สารกันบูดนะคะพี่น้องเพราะว่า เราไม่ต้องใส่สารกันบูดนะคะเราเฮ็ด สดๆใหม่ๆเลยโอ้ยกินบ่เคยมีท้องเสียเด้อปลาร้าขนาดกินก็บ่ค่อยคันเด้อค่ะนะคะกินของยี่ห้ออื่นน่ะปลาร้าอื่นซื้อมากินนี่คันเด้อจมูกนะคะพี่น้องจักเขาต้มบ่ต้มบ่ได้โจมตีเด้อค่ะอันนี้เขาต้มให้สดๆให้เห็นเลยนะคะ นี่แหละค่ะเอาว่ากันไปอันนี้ก็น้ำนะคะพี่น้อง น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะเอาเคี่ยวนะคะผู้ใดอยากได้สูตรก็เอาไป บ่ได้หวงสูตรหรอกค่ะพี่น้องนะคะอ่ะโอเคเจอกันใหม่ด้วยค่ะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีจ้า
Telefon is papa.